คุณยายถ่ายรูปกับบอสซ้อนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าสอเราสิได้แต่งตัวไปขึ้นลำนะครับพี่น้องเพราะว่า ค่ะ เราสิได้แต่งตัวไปแต่งตัวขึ้นไอ้ช่วงลำอีกเราไม่ทันนะคะ โอเค ไปแม่เข้าไปไหมไปค่ะ
เดี๋ยวแม่วิ่งเข้าไป
ค่ะแม่
เดี๋ยวแม่วิ่งเข้าไปเด้อ
เอาแม่ว่าจะเอาไหมเอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง มันย้อนแสงจังหน่อยแม่ไปเอาในคลิปหนูก็ได้เด้อ สวยค่ะสวยค่ะ ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ